ไปยาว จานหลอกลงแล้วบาดนี้ จานหลอกลงแล้ว โอ้ โอ้ จานหลอกไวขนาด
เอ้ย มา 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 ให้กล้องเบิ่งนี่
เบิ่งเนาะท่านผู้ชมนี่ เบิ่งเลยเนาะ
เออ ใช่ ใช่
โอ้ จานหลอกก็พอดีลงเอาหน้าก็ซื่อเนาะ ขึ้นมาเลย
โอ้
โอ้ ปลาหยังเนี่ย
เฮ้ย ซูมกล้องมาหาดิ
ปลาหยัง ปลาหยัง
ตัวใหญ่นี่
ตัวละ 7-8 ขีดพอดีนี่
เจ็ดเป็ดนี่
โอ้
โอ้ คือแฮงแต่ว่า
โคตรใหญ่นะ เอามันยัง
โอเคเดี๋ยว ดูได้ ใส่เหี้ยให้กูบ่
ตัวแรกแห้งมานนะ เบิ่งทีมงานกันเลย สี่ห้าคนเนาะ ลงยังได้ตัวนี้
ลงน้อยคน
ทางนี้
เออ หาอยู่หากิน
ผู้บ่าวไทยบ้านเนาะ นี่เนาะ เอาจับหางไปได้ จับหางนะ จับได้ไหม
ไปแล้วก็ไม่ไปแล้วจากนี้นะ
จับเงือกนะ
ไปเลย ฮะ เอามาไปได้เลย
โอ้ กดเสียว กดเสียวแล้ว โอ้
มาน มาน แต้มหนึ่งมาแล้ว
แต้มหนึ่ง ไปกันมา เอ้ย เจ้าดอกแถวนี้วะ ตัวนี้ใหญ่เลยนี่นะ 3 โล ตัวนี้ 3 โล ไอ้กุ้งบ่ สดนี่นะ สิได้บ่สดนี่
ลมแฮงเลยนะ ถ้าบ่ลมน่าจะได้
มันลมมันลึกเลย
งมมันดิ้นเมื่อกี้นี่ เห็นแล้วบางหมนะ
เฮ้ย เตะปากกูเลยนะ
สวย
บ่ดอก
เออ ตัวเข้าบ้านเป็ดมะ เอาตัวเข้าบุกเข้ามา
มันบ่ได้งม
ฮะ เจอปะ
กระตุก กระตุก
กระตุก โอ้ย สวยละ
ผมเอา
บักหลอกอีกแล้วบ่ เอาคอมเมนต์บักหลอกอีกแล้วบ่ครับบ่
เป็นไผคอมเมนต์นะ
จอน
ไอ้จอน
หลอกอีกแล้วเนาะ หลอกอีกแล้ว
โอ้ ผมได้สระ
ลองดึกบ้าน
เจอทีมงานนี่
ขึ้นมาตอนนี้
จะมาถึงแล้วนี่
แต่ว่าเขาบ่กล้าเฮ็ดหยัง เขาแค่เว้าให้มันเพี้ยน
เองแฮนะตอนนี้ ขึ้นแล้วตอนนี้
โอเคทุกคน บ่ไล่เนาะ
บ่ไล่
ได้ตัวเดียวซ้ำ พอดีขึ้นมาวิทย์ พอดีมันหลอก
ก็ได้หลายตัวที่กับเขาอยู่ตลาด
อันนั้นเหี่ยวอยู่แล้ว
ตอนนี้ได้ประมาณพอกินแล้วตอนนี้
พอกินแล้วมั้ง
พอกินแล้ว เดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะทุกคน ตอนนี้ปลดแหให้ผู้ท่องเที่ยวก่อน
โอเคนะ เป็นไง เฮ้ย สิคล้องกระป๋อมบาดนี้ฮะ สิตักเอากระป๋อม
บ่วง โอ้ บ่วงนี่บ่ลงเนาะ
ตักปลาค่อ
ใส่แล้วเก้านึงเนาะ
อ๋อ น้อยกว่านี้ปะ โอเคเนาะ
อะไร
กลับบ้าน
ปิดคลิปนะ ให้เพิ่นปิดคลิปนะ
ปิดคลิปนะ
มื้อนี้หาปลาจะได้ เดี๋ยวจะเจอปลาเบิ่งนะ
เออ
บ่เสียเวลาบ่เสียเวลา
บ่เสียเวลานะมันนี่
จะได้กะมาได้ บ่เสียเวลานี่
ใส่ปลานะ
อันนี้ปิ้งไปแล้ว
ปิ้งกัน
ปิ้งไปสามโต
ปิ้งไป
ปิ้งไปสามโต เหลือตัวนึงเอา
อันนี้เมนูต่อไปสิปิ้งหยัง ปิ้งกัน
ว่าสิ
ปิ้งจับแจ่ว ปิ้งสดน้ำ
บ่ สิก้อยตัวนี้
สิก้อย
สิก้อย สิก้อย
เออ ทีมงาน
เฮ้ ฝากกับช่องอันนั้นน้องไม้
ฝากช่องนะ
ฝากช่องอันนั้น บ่าวอันเด้อ
บ่าวหยังช่องอันนั้น
บ่าวหยัง
Memory Studio
เออ Memory Studio
Memory Studio ฝากไอ้เพื่อนฝูงกันเด้อ เด้อว่ามา